สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพาคุณผู้ชมเปิดประตูสู่แดนใต้นะคะ มาสัปดาห์นี้ค่ะ เข้าใกล้กรุงเทพนิดหนึ่งก็คือจังหวัดนครนายกนะคะ เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างขึ้นค่ะ เพื่อใช้บรรเทาปัญหาภัยแล้ง และแก้ไขปัญหาน้ำท่วม รวมถึงดินเปรี้ยวในพื้นที่จังหวัดนครนายกด้วย นอกจากนี้นะคะยังใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค และอุตสาหกรรมด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครนายกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับท่านผอ.จักราวุฒิสุนทรวิภาสนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยอยากให้ท่านได้ช่วยเล่าความเป็นมาของโครงการเขื่อนแห่งนี้ค่ะ
ครับ จังหวัดนครนายกเราครับ เนื่องจากพื้นที่ภูมิประเทศเราอยู่ติดเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้รับผลกระทบจากเขาใหญ่คือในฤดูฝน ฝนตกบนเขาใหญ่มันก็จะมีปริมาณน้ำไหลหลากลงมาจากเขาใหญ่ ซึ่งพื้นที่ชันมันก็จะไหลลงมาเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะสร้างผลกระทบกับพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ลุ่มต่ำของจังหวัดแม่น้ำนครนายกนะครับ ขณะเดียวกันที่หน้าแล้งก็ไม่มีฝนตกด้านบนนะครับทำให้ไม่มีน้ำลงมานะครับ ทางประชาชนราษฎรก็ไม่สามารถเพาะปลูก ก็จะไม่ได้รับผลผลิตนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความยากลำบากของประชาชนในจังหวัดนครนายกนะครับ เมื่อประมาณช่วงวันที่ 26 ธันวาคม 2519 นะครับ พระบาทสมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับได้เสด็จมาพื้นที่เหนือเขื่อนขุนด่านเดิมนะครับ แล้วก็มีแนวทางพระราชดำริให้เราสร้างฝายนะครับ เพื่อเก็บกับน้ำนะครับ อาจจะมีความสูงไม่มากประมาณ 10 เมตรนะครับ ยาว 80 เมตรนะครับ ก่อสร้างช่วงปี 2522 นะครับ สามารถส่งน้ำในพื้นที่ด้านท้ายฝายคลองท่าด่านเดิมประมาณ 8,000 ไร่นะครับ
ค่ะ
ต่อมาในปี 2533 นะครับ ได้เกิดฝนตกในเขาใหญ่ทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ เนื่องจากฝายคลองท่าด่านไม่สามารถรับน้ำปริมาณน้ำปริมาณมากนะครับ ท่านก็ได้แนวพระราชดำริที่ต่อยอดให้สร้างเขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โดยมีแนวพระราชดำริเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2536 ครับกรมชลก็ได้สนองพระราชดำริแล้วก็ วางแผนแล้วก็เริ่มก่อสร้างในปี 42 นะครับแล้วเสร็จในปี 47 ครับเขื่อนขุนด่านปราการชลก็เป็นลักษณะพิเศษเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะครับ
ค่ะ
ก็จะสร้างได้เร็วนะครับก็มีความยาวถึง 2,594 เมตรนะครับมีความสูงถึง 93 เมตร
ค่ะ
ครับแล้วก็เก็บน้ำได้ 224 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
นะคะทำไมถึงได้ชื่อเขื่อนขุนด่านปราการชลคะ
อ๋อครับปี 49 ครับได้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานชื่อ ขุนด่านปราการชลเนื่องจากให้
ค่ะ
เป็นเกียรติและเชิดชูวีรชนท่านขุนหาญพิทักษ์ไพวัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นนายด่านของภาคตะวันออกนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะก็วัตถุประสงค์หลักๆของเขื่อนนี้ก็เพื่อที่จะบรรเทาปัญหาภัยแล้งแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะค่ะนอกจากนี้เห็นว่ามาเป็นการช่วยในการที่จะแก้ปัญหา ดินเปรี้ยวด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องก็มีหลายๆด้านนะครับมีเพื่อ
ค่ะอุปโภคบริโภคแล้วก็อุตสาหกรรมด้วย
ใช่ครับนี่ ด้วยครับ ก็ยังมีสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเราส่งน้ำผ่านโรงไฟฟ้าก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ปีละ10 เมกะวัตต์ต่อปีด้วยครับ
ค่ะเรียกว่ามีประโยชน์ในหลายด้านด้วยกัน
ได้ครับ
แล้วเห็นว่ามีการเรื่องของการสร้างงานพัฒนาอาชีพเพื่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้านด้วยนะ
ใช่ครับ เนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่มีน้ำมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการ ทำกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับเพราะว่าเขื่อนเราก็ปรับแผนการส่งน้ำ ซึ่งปกติอาจจะเดินส่งน้ำทุกวันนะครับแล้วก็ปรับเป็นส่งน้ำแค่4วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะน้ำที่ส่งออกไปนอกจากปั่นไฟฟ้าแล้วทางลงไปทางลำน้ำแม่น้ำนครนายกแล้ว4วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดนครนายกครับเขาก็จะได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำนี้ในการล่องแก่ง
อ๋อ
ทางเรือแคนูอะไรครับทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะเรียกเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกเลยนะคะ
ใช่ครับ
มาแล้วก็ต้องมาล่องแก่ง
ใช่ครับ
นะคะมาเล่นน้ำนี่เป็นต้นนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็น จุดเดียวที่สามารถล่องแก่งได้ทั้งปีนะครับทั้ง4 วันนี้นะครับเพราะว่าเรามีน้ำปล่อยตลอดศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้งปี
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ครับที่อื่นอาจจะต้องรอฤดูน้ำหลากที่มันมีน้ำลงมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ได้มีการพัฒนาต่อยอดอย่างไรบ้างคะ
ครับเขื่อนขุนด่านเราก็ยังมีโครงการต่อเนื่องนะครับเป็นการต่อยอดงานพระราชดำรินะครับ เราได้งบประมาณจากกปร.เพื่อดำเนินการวางท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายนะครับ ไปสนับสนุน อ่างสีเสียดครับเสริมน้ำจากท่อของอ่างสีเสียดเดิมครับ
ค่ะ
ซึ่งอ่างสีเสียดเดิมก็เป็น อ่างของ พระราชดำริของร.9นะครับเขื่อนขุนด่านก็เป็นแนวพระราชดำริของร.9แต่ท่อส่งน้ำที่เราไปสนับสนุนเพิ่มพื้นที่ของอ่างสีเสียดก็เป็นแนวพระราชดำริของร.10ก็ลักษณะเป็นการ ต่อยอด
ค่ะ
ครับ
แล้วเรามีหลักการในการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนยังไงบ้างคะ
ครับเขื่อนเราก็ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับเรามีระบบโทรมาตรนะครับสามารถมอนิเตอร์ติดตามปริมาณน้ำที่เข้าเขื่อน ติดตามปริมาณน้ำในสาขาข้างเคียงนะครับ
ค่ะ
เราก็จะสามารถวางแผนในการปล่อยน้ำของเราได้ครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ผลกระทบกับลำน้ำสาขาข้างเคียงนะครับ
นะคะอย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นอาคารแล้วก็มีห้องเรียกว่าเหมือนกับเป็นศูนย์มอนิเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ถูกครับ
ในการที่จะบริหารจัดการน้ำในเขื่อนนะคะเดี๋ยว มาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้พาชมนิดนึง
ได้ครับดีครับ
นะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ
ค่ะ
อยู่ด้านบนนะครับพื้นที่แผนที่นี้โดยรวมก็เป็นพื้นที่ของลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขื่อนขุนด่านแล้วนะครับอันนี้คือ เส้นทางลำน้ำแม่น้ำนครนายกนะครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ในพื้นที่ก็จะมีอีกเขื่อนหนึ่งคือ นฤบดินทร์ครับ ที่ปราจีนนะครับ
ค่ะ
ครับก็มาสมทบ กับแม่น้ำนครนายกครับ ถึงจะลงไป ออกทะเลที่บางปะกงครับ
อืมแล้วก็ในด้านนู้นนะคะ
ครับส่วนนี้เป็นแผนที่ ของสถานีมอนิเตอร์ของโทรมาตรของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับอันนี้คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแล้วก็จะมีโทรมาตรของลำสาขาข้างเคียงครับเช่นนางรองวังตะไคร้
ค่ะ
ลงมาทางแม่น้ำนครนายกเส้นนี้ครับแล้วก็จะมี สถานีวัดโทรมาตรน้ำที่แม่น้ำนครนายกครับ
ค่ะที่หลักการบริหารจัดการก็คือเราก็จะต้องคอยมอนิเตอร์ใช่ไหมคะว่ามีฝนตกมากน้อยแค่ไหน
ถูกครับ ถูกครับ
มีปริมาณน้ำแค่ไหนนะคะแต่ละจุดค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวชมจอมอนิเตอร์
ค่ะเชิญค่ะ
ทางลุ่มน้ำสาขาต่างๆนะครับ
ค่ะนี่เป็นเรียกว่า real time เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือปริมาณน้ำในเขื่อนในปัจจุบันนะครับ
อ๋อค่ะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ นี่วันที่ 29 ครับตอนนี้อยู่ที่ 64.99% หรือ
ค่ะ
145 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งความจุเรา
ค่ะ
224 ล้านนะครับ
อ๋อ
ก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก 78 ล้าน
อ๋อค่ะตอนนี้60กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคาดการณ์ยังไงบ้างคะว่าหน้าฝนปีนี้น้ำจะมากขนาดไหนแล้วปริมาณเราสามารถที่จะกักเก็บ
ครับ ครับครับ
ได้แล้วก็มีการพร่องน้ำหรือระบายน้ำออกไปยังไงบ้าง
ครับ ก็จากมอนิเตอร์ในพวกนี้ครับเราก็จะมาบริหารจัดการน้ำนะครับว่าคาดการณ์น้ำเข้ามาฝนในปริมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ควรจะพร่องน้ำปริมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ให้สัมพันธ์กับมีการคำนวณของเส้น loop curve หรือเส้นการบริหารจัดการน้ำนะครับ
อืม ค่ะ เรียกว่าเราก็จะมีการแจ้งเตือนก่อนใช่ไหมคะถ้าหากว่าจะมีการระบายน้ำเพิ่ม
ใช่ครับแล้วก็มีแผนการระบายน้ำแล้วก็แจ้งเตือนในพื้นที่ก่อนทุกครั้งครับ
อา ค่ะ ก็ห้องนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นห้อง บัญชาการนะคะบริหารจัดการน้ำนะคะของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะวันนี้เราก็ได้รับความรู้นะคะเรื่องของความเป็นมาเป็นไปวัตถุประสงค์การใช้ประโยชน์ของเขื่อนนะคะเดี๋ยวจะพาผู้ชมนะคะไปเยี่ยมชมเขื่อนแล้วก็ไปดูนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างวันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.ท่านนี้ก่อนนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย Connect Holiday แค่เริ่มต้นเดินทาง โลกที่เคยกว้างก็แคบลง กระเป๋ากล้องตราต้นไม้ เจอทุกที่ที่มีช่างภาพ
คุณผู้ชมคะเรายังอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ และตอนนี้เราอยู่กับหัวหน้าคาติยาค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำของที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะโหวิวดีมากเลยนะคะบนนี้
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้อยู่จุดกึ่งกลาง
ตรงนี้ก็จะเป็น
พอดีเลยใช่ไหมคะ
จุดบริเวณเขื่อนหลักครับที่เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนี้นะครับก็จะเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับที่สามารถจุน้ำได้ทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
224 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับที่ระดับเก็บกักนะครับก็ที่จะสามารถเพียงพอในการที่จะรองรับการใช้งานครับภายในจังหวัดนครนายก
ค่ะ อืม
ได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับคือใช้งานปีต่อปี
ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันดีไหมคะเห็นว่ามี
นะครับ ได้ครับ
ต้องบริหารจัดการเรื่องของการปล่อยน้ำนะคะเป็นช่วงๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชลนี้นะครับก็จะ มีเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำผ่านทางอาคารทั้งสิ้น4อาคารด้วยกันครับของเขื่อนขุนด่านปราการชลก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นอาคารสปิลเวย์หรืออาคารระบายน้ำล้นนะครับแล้วก็อาคารที่เรากำลังเปิดการระบายอยู่ก็คืออาคาร
อืม
River Outlet นะครับคือทางระบายน้ำลงลำน้ำเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นทาง Bottom Outlet ซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ระดับต่ำสุดของเขื่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นการส่งน้ำไปยังคลองชลประทานก็จะมีทางส่งน้ำที่เรียกว่า irrigation outlet นะครับ
อืมนะคะก็ จัดว่าหลังจากสร้างเขื่อนมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราก็เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประชาชนมาเที่ยวชมได้ด้วย
ใช่ครับหลังจากการก่อสร้างเขื่อนแล้วเสร็จเนี้ยนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของจังหวัดนครนายกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ช่วยในเรื่องลดปัญหาของจังหวัดนครนายกทั้ง3อย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมนะครับ
อืม
เราก็จะมีเขื่อนขุนด่านปราการชลเนี่ยกั้นคลองท่าด่านไว้อยู่ครับที่
ค่ะ
ต้นน้ำเนี่ยจะมาจากน้ำตกเหวนรกนะครับ
อาฝั่งนู้นนะคะค่ะ
ใช่ครับ ก็จะสามารถที่จะ บรรเทาปัญหาในช่วงฤดูฝนก็คือปัญหาน้ำท่วมได้นะครับอีกทั้งมีแหล่งกักเก็บน้ำนะครับไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งนะครับก็ช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับแล้วก็เมื่อจังหวัดนครนายกเนี่ยมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับมี
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำระดับน้ำใต้ดินที่เพียงพอแล้วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการลดปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวด้วยนะครับ
อ๋อค่ะนอกจากนี้เห็นว่าก็มีการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้กับชาวบ้านด้วยยังไงบ้างคะ
ก็จังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับก็จะทำเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับเมื่อก่อนเนี้ยจังหวัดนครนายกเนี่ยสามารถทำนาได้เพียงแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะว่าในช่วงก็คือในช่วงฤดูฝนนะครับที่มีน้ำช่วงฤดูแล้งไม่มีน้ำสำหรับการทำการเกษตรเลยนะครับหลังจากมีเขื่อนเนี้ยก็จะทำให้สามารถที่จะทำนาได้2ปีถึง5ครั้งด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
อีกทั้งเมื่อมีแหล่งน้ำที่เพียงพอนะครับก็ทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดทางด้านอาชีพการเกษตรนะครับก็
อืม ค่ะ
ปรับปรุงนะครับก็พัฒนาเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
อา และตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณทุ่งนาอันเขียวขจีแห่งนี้นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ข้างๆดิฉันก็คือคุณหมูนะคะ เจ้าของผืนนาแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมูค่ะ
สวัสดีครับ
จะเห็นว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะเป็นเจ้าของที่นาและเห็นบอกว่าบริเวณเนี้ยยังมีการทำเกษตรผสมผสานด้วย
ครับ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่นา 40 ไร่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมแบ่งเป็นตัวเกษตรผสมผสานอยู่ 8 ไร่
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ใช้น้ำนะคะที่ปล่อยมาจากเขื่อนขุนด่านด้วย
ใช่ครับก็โดยในต้องเขาเรียกว่าเท้าความไปในอดีตครับ
ค่ะ ค่ะ
ในอดีตเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณทวดเนี่ยเราจะสามารถทำเกษตรได้เรื่องเดียว
ค่ะ
คือทำนา
ค่ะ
ครับแล้วก็ทำได้แค่เฉพาะนาปีด้วยก็คือช่วงฤดูฝนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับตั้งแต่ว่าเรามีเขื่อนขุนด่านเนาะแล้วก็มีระบบคลองชลประทานได้น้ำจากเขื่อนในช่วงฤดูแล้งนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยสามารถทำให้ครอบครัวชาวนาอย่างผมเนี่ยสามารถทำนาได้2ครั้งต่อปีนะครับแล้วก็สามารถมีน้ำเพียงพอที่จะมาทำเป็นพืชสวนได้เพิ่ม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะคะจากการใช้น้ำนะที่ได้จากเขื่อนขุนด่าน
ครับโดยหลักๆเนี่ยครับในช่วงฤดูนาปีอะครับเราจะปลูก ข้าวพันธุ์นะข้าวพันธุ์ก็คือว่าข้าวที่สามารถส่งต่อไปให้เกษตรกรคนถัดไปเนี่ย
ค่ะ
ปลูกเพื่อขายได้
ค่ะ
โดยเราปลูกพันธุ์ข้าว105ครับ
อืม
เพื่อเป็นข้าวพันธุ์ส่งให้กับกรมการข้าวด้วย
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ในช่วงฤดูนาปรังเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้น้ำจากเขื่อนเนี่ยครับปลูกพันธุ์ข้าวกข43 เป็นเขาเรียกว่าข้าวน้ำตาลน้อยนะ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับทำแพ็คถุงขายด้วยแล้วก็สำหรับทำจำหน่ายในร้านอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะก็ถือว่าเราทำตรงเนี้ยเป็นเรื่องของการเกษตรแล้วก็มีการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ทราบว่ามีศูนย์การเรียนรู้นะคะใครต้องการมาศึกษาเรียนรู้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับก็สามารถ search ในเฟซบุ๊กก็ได้ครับว่าภูกะเหลี่ยงศูนย์การเรียนรู้นครนายก
ค่ะนะคะแล้วก็
ครับ
ใครผ่านไปผ่านมาตอนนี้เห็นมี เพิ่มเรื่องของร้านอาหารร้านกาแฟด้วย
ครับก็ตอนนี้ปัจจุบันเรามีเพิ่มคือตัวครัวขโมงนะครับเป็นร้านอาหารที่อยู่ด้านหน้าศูนย์ก็เปิดบริการทุกวันหยุดแค่วันพุธครับเพื่อที่ว่าในอดีตเนี่ยจะเราเปิดศูนย์แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เราก็เปิดครัวขโมงเพิ่มเพื่อที่ว่าเวลาใครอยากจะมาเดินเที่ยวชมสวนมาศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็มาได้ทุกวันครับ
ค่ะ อาค่ะ โดยมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนตรงนี้นะคะ
ครับ
ปล่อยออกมาแล้วไปน้ำไปไหนคะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้นน้ำนะครับของแม่น้ำนครนายกนะครับโดยจุดเริ่มต้นของแม่น้ำนครนายกก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นอยู่ที่บริเวณด้านท้ายเขื่อนนะครับโดยตรงนี้นะครับก็จะเป็นแต่เดิมก็จะเป็นคลองท่าด่านนะครับ
ค่ะ
ก็จะไหลนะครับไปบรรจบ ก็จะมีลำน้ำสาขาต่างๆไหลมาบรรจบสมทบกับตัวลำน้ำคลองท่าด่านก็คือ น้ำตกนางรองนะครับก็จะมีคลองนางรองนะครับคลองวังตะไคร้คลองมะเดื่อนะครับคลองลำสำพุงแห้งคลองสาริกานะครับ
อืม ค่ะ การปล่อยนี่มีช่วงเวลาไหมคะหรือว่าเราปล่อยตลอด
สำหรับการระบายน้ำนะครับในช่วงปกติแล้วนะครับก็เราก็จะระบายน้ำให้ตรงกับช่วงวันหยุดก็คือวัน
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับเพื่อ
อืม
ส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกด้วยนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงฤดูฝนก็จะเป็นเรื่องการรักษาระดับน้ำในเขื่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือจะเป็นการพร่องน้ำในเขื่อนนะครับโดยเราก็จะคำนึงถึง
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องด้านท้ายน้ำครับโดยเราจะ ระบายน้ำพร่องน้ำครับโดยไม่ให้ส่งผลกระทบกับบริเวณด้านพื้นที่ด้านท้ายน้ำแล้วก็นอกจากที่เราจะระบายลงแม่น้ำนครนายกแล้วนะครับเราก็จะมี บริเวณทางนู้นครับก็จะเป็นการระบายน้ำครับลงไปยังคลองชลประทานครับเพื่อไปส่งน้ำไปยังพื้นที่ทำการเกษตรทั้งสิ้น
อืม
20,000 ไร่นะครับของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาขุนด่านปราการชล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะพื้นที่ทั้งหมดเลย
ครับ
ประมาณเท่าไหร่คะ
พื้นที่ทั้งหมดที่ได้รับ ประโยชน์นะครับจากเขื่อนขุนด่านปราการชลครับก็มีทั้งสิ้น
ค่ะ
185,000 ไร่นะครับในจังหวัดนครนายกนะครับ
อืม
ก็จะเป็นของโครงการส่งน้ำขุนด่านอยู่ที่ 20,000 ไร่นะครับแล้วก็ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครนายกอยู่ที่
ค่ะ
165,000 ไร่นะครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกใครมาแล้วต้องมาล่องแก่ง
ครับ
มันมีจุดที่ ล่องแก่งตรงไหนไหมคะหรือว่าจุดที่ลงเล่นน้ำได้
ครับสำหรับการ กิจกรรมทางน้ำของจังหวัดนครนายกนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณด้านท้ายเขื่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นผลพลอยได้จากการระบายน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชล
ค่ะ นอกจากกิจกรรมล่องแก่งเล่นน้ำแล้วเนี่ยนะคะเรามีกิจกรรมทางเรืออะไรอีกไหมคะ
ครับ ก็บริเวณด้านเหนือเขื่อนนะครับก็จะมีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับก็เป็นการนั่งเรือนะครับเข้าไปชมต้นน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชลครับโดยต้นน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชลนี้นะครับก็จะมาจากน้ำตกเหวนรกนะครับเราก็จะสามารถนั่งเรือนะครับเข้าไปชมบริเวณต้นน้ำได้โดย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมมาก็จะเป็นช่วงที่ระดับน้ำนะครับอยู่ระดับต่ำๆนะครับ
ค่ะ
เป็นช่วงประมาณต้นฤดูฝนครับซึ่ง
อืม
ลักษณะวิวทิวทัศน์ในช่วงนั้นก็จะเป็นทุ่งหญ้าและลำธารนะครับนักท่องเที่ยวก็จะ
ค่ะ
นิยมนั่งเรือมา ถ่ายภาพนะครับในบริเวณต้นน้ำนะครับอีกทั้งก็จะมีแหล่งน้ำตกด้านในเขื่อนอยู่3น้ำตกด้วยกันนะครับคือน้ำตกเขาช่องลมนะครับน้ำตกคลองคลามและน้ำตกผางามงอนนะครับก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม อา
แหล่งท่องเที่ยวนะครับน้ำตกที่นักท่องเที่ยวก็จะนิยมนะครับนั่งเรือเข้าไปท่องเที่ยวด้านนั้น
ค่ะ ก็นะคะใครที่มาจังหวัดนครนายก
ครับ
ก็อย่าพลาดนะคะต้องมาเที่ยวชมเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะหนึ่งในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์มากมายเลยนะคะทั้งแก้ปัญหาน้ำท่วมแก้ปัญหาน้ำแล้งดินเปรี้ยวในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะคะแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในแบบเชิงนิเวศนะเที่ยวธรรมชาติมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็
ใช่ครับ ครับ ครับหรือกิจกรรม adventure ก็ได้ครับ
อาค่ะได้ค่ะนะคะขอเชิญชวนให้มาเที่ยวชมกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะท่านหัวหน้าคะ
ทางด้านท้ายน้ำ ครับ
ไชน่าคอนเน็ก สนับสนุนโดย จีนไทยนิว
กำแพงเมืองจีนกำลังถูกคุกคามจากปัจจัยต่างๆ จึงมีการจัดตั้งทีมเจ้าหน้าที่เพื่อปกป้องกำแพงเมืองจีน แหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโก หลี่หยง หนึ่งในทีมพิทักษ์กำแพงเมืองจีน เขาเติบโตในหมู่บ้านโบราณที่อยู่บริเวณเชิงกำแพงเมืองจีน เขาจึงรักและหวงแหนกำแพงเมืองจีนอย่างมาก เมื่อปี 2018 เขาลาออกจากงานในเมือง เดินทางกลับบ้านเกิด
现在咱们最担心什么问题？就是说，
และทำงานเป็นผู้พิทักษ์กำแพงเมืองจีน
自然坍塌。我守护这27 座城楼，
เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาคือเฝ้าหอสังเกตการณ์ 27 จุด
这个水楼什么情况我都了解。看到吧？现在中间这一部分就是那个污点。
สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือการทรุดตัวของกำแพงตามธรรมชาติ
其实以前这牌楼上都有，你看它并不是说一下
และสิ่งที่พอทำได้และไม่ต้องเสียเงินมากนัก
啪全掉下来，这也没
คือการใช้เหล็กค้ำยันโครงสร้างไว้
多少，自己买钢管，然后自己焊接，
กำแพงเมืองจีนเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก
尺寸，你说这么大，你从山下扛上来不方便，
สร้างขึ้นเมื่อกว่า
分成这么三部分，比如说啊，
2,000 ปีก่อน
小一点，咱把它砍下来，砍下来之后拿扳手
มีความยาวมากกว่า 21,000 กิโลเมตร
上来，
เพื่อปกป้องกำแพงเมืองจีน
哎，然后组装在一块儿。
ทางการจีนได้คัดเลือกเกษตรกรกว่า 5,000 คน รวมถึงหลี่หยง ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์กำแพงเมืองจีน
好多朋友说，我一见到游客，一讲长城，就像着鸡血一样。
นอกเหนือจากงานลาดตระเวนแล้ว เขายังจัดทำนิทรรศการขนาดเล็ก ที่ให้ความรู้เรื่องกำแพงเมืองจีน
我没有这感觉啊，
เปิดให้ผู้สนใจเข้าชมฟรี
可能像这种喜欢长城这种旅游人，可能刻的56
เขาบอกว่า มีฝันที่อยากสร้างพิพิธภัณฑ์กำแพงเมืองจีน
将来有可能的话，
ที่มีขนาดประมาณ 200 ถึง 2,000 ตารางเมตรให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของคนทั่วไป
建一个这么大点的一个长城博物馆，600 平米，甚至2000 平米都
จีนยังคงเพิ่มความพยายามในการปกป้องกำแพงเมืองจีน
这个梦想我感觉特别大。
ตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2023 มีการอนุมัติโครงการดูแลและบำรุงรักษากำแพงเมืองจีน 289 โครงการ ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างจีนและมาเลเซียยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่จีนและมาเลเซียสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อกว่า 50 ปีก่อน ความสัมพันธ์ทางการค้าจีนมาเลเซียเริ่มขึ้นตั้งแต่ราวศตวรรษที่ 15 ที่เจิ้งเหอ ผู้บัญชาการกองเรือของจีนเดินทางมาถึงมาเลเซียเป็นครั้งแรก จนปัจจุบันจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของมาเลเซียเป็นเวลา 15 ปีติดต่อกัน และปีที่ผ่านมาการค้าจีนมาเลเซียคิดเป็น 17% ของปริมาณการค้าทั้งหมดของมาเลเซีย ความร่วมมือทางการค้าระหว่างทั้งสองประเทศยังมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีในหลายด้าน อาทิด้านการขนส่งและอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ปี 2017 ค่ายจีลี่ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ของจีน ซื้อหุ้น 49.9% ของบริษัทโปรตอน หนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในมาเลเซีย
I feel very proud,
และได้สร้างให้โปรตอนมีจุดแข็ง
especially
ด้านเทคโนโลยีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
working with Geely. In
ผู้จัดการโครงการค่ายปัวตอนกล่าวว่า ภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับจีลี่ และทำให้บริษัทพัฒนาเทคโนโลยีรถไฟฟ้าที่ล้ำสมัยอยู่เสมอ ส่วนในด้านการขนส่ง เมื่อเดือน เมษายนที่ผ่านมา
We have to foresee in the future,
รถไฟขนส่ง สินค้าจีน
we will enhance our infrastructure.
ลาวไทยมาเลเซีย ขบวนแรก
More freight trains between Malaysia and China can be introduced.
ออกเดิน ทางจากเฉิงตูไปยังมาเลเซีย ใช้เวลาเดินทาง 8 วัน ช่วยย่นระยะเวลาในการขนส่งลงกว่าครึ่ง เมื่อเทียบกับการขนส่งทางเรือจากเมืองชินโจวทางตอนใต้ของจีน
And what are the operational challenges that we have to
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ของมาเลเซียกล่าวว่า เส้นทางรถไฟสายนี้ช่วยยกระดับการขนส่งสินค้าระหว่างจีนและมาเลเซียได้อย่างมาก โดยมาเลเซียจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการขนส่งระหว่างจีนและมาเลเซียให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีผู้จดสิทธิบัตรเกี่ยวกับหุ่นยนต์ในจีนมากกว่า 190,000 ฉบับ คิดเป็น 2 ใน 3 ของสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ทั้งหมดทั่วโลก ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของจีนพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีบริษัท 25 แห่งที่ผลิตหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์โดยประมาณครึ่งหนึ่งตั้งอยู่ในเซี่ยงไฮ้ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์สถานีดับเพลิงในเซี่ยงไฮ้บอกว่า
这个目前现在我们主要用于地震，就是可以帮我们消防员。
ตอนนี้สถานีใช้หุ่นยนต์ทุ่นแรงในภารกิจกู้ภัยแผ่นดินไหวเป็นหลัก โดยหุ่นยนต์นี้ช่วยเพิ่มพลังให้กับนักดับเพลิงอย่างมาก ศูนย์การแพทย์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ใช้หุ่นยนต์ช่วยฟื้นฟูแขน ขา ส่วนบนและส่วนล่างของผู้ป่วย ผู้ป่วยบอกว่าตั้งแต่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง
嘛，我的下肢啊完全瘫痪了。
แขนขาส่วนล่างเป็นอัมพาต
它这个调整我的意识，调整我的机能，
โดยหุ่นยนต์ช่วยฟื้นฟูแขนขาส่วนล่างได้อย่างมาก
哪个地方有困难，
หลังจากฝึกกับหุ่นยนต์ 2-3 เดือนก็เริ่มเดินได้
它就在哪个地方可以。所以呢，对下。
บริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์สามารถพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์แบบมีข้อต่อที่ยืดหยุ่นได้ ซึ่งจะช่วยตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวันของผู้คนในอนาคต ผู้อำนวยการสถาบัน Machine Intelligence มหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเซี่ยงไฮ้กล่าวว่า
只有28公斤，在全世界上，我们就是这个身高1.6 米身高这个机器人里边，这个应该是最轻的。
หุ่นยนต์ทั้งหมดมีความสูง 1 เมตร 60 เซนติเมตร และมีน้ำหนักเพียง 28 กิโลกรัม จึงเป็นหุ่นยนต์ที่เบาที่สุดในโลกที่ระดับความสูงนี้
这家企业见到了可以灵活运动关节的机器人。
เทคโนโลยี AI ยังทำให้หุ่นยนต์อัจฉริยะมากขึ้น หุ่นยนต์สามารถหลบหลีกสิ่งของ หรือเลี่ยงการชนผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลของ China Institute of Electronics ระบุว่า ปีที่ผ่านมาตลาดหุ่นยนต์ในจีนมีมูลค่ากว่า 83,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 415,000 ล้านบาท คิดเป็น 53% ของตลาดโลก จีนเริ่มดำเนินโครงการเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือ SAF ในสนามบินหลายแห่ง เพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านไปสู่ภาคการบินที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและคาร์บอนต่ำ มีสายการบินที่เข้าร่วมโครงการได้แก่ China Southern China Eastern และ Air China วันที่ 12 กันยายน เวลา 7:19 น.เที่ยวบินที่เติมเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืน ออกเดินทางจากสนามบินเฉิงตูชวงหลิว ไปยังสนามบินนานาชาติปักกิ่งแคปิตอลใช้เวลาเดินทาง 130 นาที นับเป็นเที่ยวบินพาณิชย์เที่ยวบินแรกที่ใช้เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืน นักบินสายการบินแอร์ไชน่ากล่าวว่า เที่ยวบินนี้บินได้อย่างราบรื่น เครื่องยนต์ทำงานได้ดี โดยใช้ปริมาณเชื้อเพลิงเท่ากับเชื้อเพลิงแบบเดิม โครงการเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนระยะแรก เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม 2024 ส่วนระยะที่ 2 จะเริ่มในปี 2025 โดยจะมีสายการบินที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้น เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืน เป็นเชื้อเพลิงการบินทางเลือกที่ใช้แทนเชื้อเพลิงเครื่องบินแบบเดิม ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 70% เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงทั่วไป
能够在全生命周期内减排70% 以上。
นักวิจัยสถาบันสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืนมหาวิทยาลัยการบินพลเรือนแห่งประเทศจีนกล่าวว่า
如果是生物质类的原料，可以减排80%更多，甚至达到零碳或者是负碳排放。
เชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนเป็นพลังงานสีเขียว ถ้าผลิตจากวัสดุชีวมวล จะสามารถลดการปล่อยมลพิษได้มากกว่า 85% ปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ หรือปล่อยคาร์บอนติดลบ
我国阿尔
จีนส่งเสริมการตรวจคัดกรองโรคอัลไซเมอร์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและการทดสอบทางการแพทย์
65岁以上人群发病率约5%，每增加一岁，发病率就增加5%。
ปี 2022 จีนมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ประมาณ 10 ล้านคน
随着人口老龄化程度加深，患病率还将继续上升。
โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
对于全球来说，
อัตราการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในจีนเพิ่มขึ้น
阿尔茨海默病防治仍面临着
ซึ่งสาเหตุการเกิดโรคยังไม่ทราบแน่ชัด
病因不明、目前尚无有效或可治愈的治疗方法，
ขณะที่การรักษาให้หายขาดทำได้ยาก
从病情起始到出现症状
การตรวจคัดกรองโรคตั้งแต่เนิ่นๆจึงมีความสำคัญอย่างมาก
可长达几十年，这些挑战。因此，
รายงานระบุว่า
国家科技创新和管理部
มีผู้ป่วยเพียง 15-20% ของผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ในจีนที่ได้รับการวินิจฉัยและรักษา
北京的老化系建立
แต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
在这间通道
โรงพยาบาลปักกิ่งเทียนฐาน เปิดตัวระบบการประเมินความเสื่อมของสมอง
治理识别
โดยใช้เทคโนโลยีการจดจำท่าทางของมนุษย์แบบ 3 มิติ
结合人工
วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของดวงตา ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์และเทคโนโลยี
老年
AI
和脑
วิเคราะห์การทำงานของหลอดเลือดสมองของผู้สูงอายุ
不老
เพื่อประเมินความผิดปกติของสมองตั้งแต่เนิ่นๆ
把它这个整个过程通的一个
ผู้อำนวยการศูนย์ประสาทวิทยาโรงพยาบาลปักกิ่งเทียนฐานกล่าวว่า
摆动度的一个变化，这些把它给它分解出来，然后。
แพทย์จะบันทึกการเคลื่อนไหวทั้งหมดด้วยกล้องความละเอียดสูง
老年人出现病情异常和认知功能异常前，
จากนั้นจะวิเคราะห์การเดินการก้าวการแกว่งแขน
大概有10 年的时间没有明显症状，这为早期预防
เพื่อประเมินความผิดปกติ
留出了时间。
รองผู้อำนวยการศูนย์ประสาทวิทยาโรงพยาบาลปักกิ่งเทียนฐานกล่าวว่า
预后相对比较差的这样一大类
การตรวจคัดกรองและวินิจฉัยตั้งแต่เนิ่นๆ
检测的技术，它为。
ด้วยเครื่องมือที่ต้นทุนต่ำ จะช่วยให้การรักษาผู้ป่วยอัลไซเมอร์ในอนาคตมีประสิทธิภาพมากขึ้น